ให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะมะเขือค่ะ ผลใหญ่มากเพื่อนๆดู โอ้โหแม่ก็จะบอกว่าแบบดกเนี่ย ดกลงดิน เลื้อยกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห สูตรนี้เลยค่ะ ดกกันแบบง่ายๆเลยค่ะแล้วรดไปที่ต้นเขาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ต้นเขาอยู่ตรงนี้ ว้าวเพื่อนๆดูค่ะหอมแบ่งจ้ากำลังงามๆค่ะ เป็นหอมแบ่งที่แม่ก้อยปลูกจากรากเหลือๆเวลาที่เราทำกับข้าวนะคะ เวลาทำกับข้าวแล้วแม่ก้อยก็จะตัดไปเพียงแค่นี้ค่ะ ที่เหลือก็มาจิ้ม ในกระถาง วงล้อใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักธรรมดาค่ะเพื่อนๆนี่ดู โอ้โหเดือนกว่าๆค่ะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆก็ได้หอมแบ่งกินง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ไม่ได้ปลูกจากเมล็ดนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้โหเนี่ยมีเศษเปลือกถั่วค่ะมีไนโตรเจนสูงก็มาทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหมที่แม่ก้อยใส่ปุ๋ยคอกไว้ มีกระมังเดียวเหรอคะแม่ก้อยนี่มีตรงนี้อีกนะคะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหนี่นะ กระมังเก่าๆกระมังแตกๆค่ะเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งเนาะที่เขารั่วๆค่ะเพื่อนๆค่ะเราก็มาปลูกหอมแบ่งอย่างนี้เลย นี่ปลูกจากรากทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย โอ้โหโอ้โหแข็งแรงหัวใหญ่แล้วก็น้ำหนักดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยอ่ะผักขะแยงค่ะเพื่อน หอมมากๆเลย ปลูกในไหนคะในนี่ อ่างบัวเก่าค่ะเพื่อนๆไม่ได้เลี้ยงบัวแล้วอ่างนี้นะคะ เขาปลูกใน อ่างอย่างนี้เลยใช้ดินเป็นดินกึ่งเหนียวๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยดินเหนียวผสมทรายค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ปลูกเหมือนอยู่ในนาอยู่ในน้ำเลยค่ะเพื่อนๆเขาชอบน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ผักชีก็มีนะคะเพื่อนจ๋าอู้ โรยแล้วก็งอกดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ไล่แมลงแบบธรรมชาติยังไงคะแม่ก้อยนี่หอมแดงจ้ามาโรยไว้เลยเพื่อนๆ <laughs> ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ค่ะเพื่อนๆกระมังเก่าๆกระมังแตกๆนี่มาปลูกหอมแบ่งอย่างนี้เลย มีพื้นที่เหลือๆข้างบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋าตะไคร้ค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านเลยเนี่ยนี่ได้แบ่งคนอื่นด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรแบบง่ายๆนะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะเพื่อนท่านไหนปลูกผักใบค่ะผักใบเขียวใบใหญ่นะคะหวานกรอบรสชาติดีนะคะไม้ดอกก็ดอกเยอะสีสวยค่ะ
ก้อยคะขอสูตรง่ายๆค่ะที่ทำให้ต้นไม้ของหนูนะคะเร่งการติดดอกออกผลนะคะไม้มงคล ใบสวยๆ ดอกก็สีสวยนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรง โตเร็ว เร่งการแตกใบแตกยอดใหม่ได้เป็นอย่างดี เพิ่มจำนวนดอกออกดอกเยอะดอกสีสวยนะคะสูตรนี้กันเลยนะคะให้ติดดอกดีนะคะ
ด้วย ทำให้
ก้านดอกแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่าย
วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างค่ะมีอยู่ในครัวกันอยู่แล้วนะคะเพื่อนจ๋าอันดับแรกแล้วนะคะ หัวใจของงานครั้งนี้นะคะ เป็นนมจืดนะจ๊ะในนมจืดนะคะ มีกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับพืชอย่างมากมาย และยังมีแคลเซียม ยังมีวิตามิน บี สูง ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก และวิตามิน บี สิบสอง แถมยังมีนะคะ ฟอสฟอรัสง่ายๆค่ะ จากนมกันเลยนะคะค่ะ
อันดับต่อไป
เป็นผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ มีกรดอะมิโนเล็กๆนะคะ ที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆนะคะบำรุงให้ดินชุ่มชื้นนะคะ
บำ
ในผงชูรสนะคะเขามีกรดตัวหนึ่งค่ะ เราเรียกว่ากรดกลูตามิกนะคะ คนชอบอาหารอร่อยนะคะ ต้นไม้พืชผักก็ต้องการอาหารอร่อยเช่นกันเลยนะต่อไปค่ะใส่ลงไปนะคะ
อันดับ
เป็นเกลือเลยนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักได้เป็นอย่างดีค่ะ ต้นไม้แข็งแรงไม่หักไม่เปราะแตกง่ายนะคะ ไม้ผลสีสวยค่ะ ผิวของไม้ผลของเราค่ะ ไม่มีอาการนะคะ เป็นกะเป็นจุดนะคะ ด่างๆดำๆนะคะ
เป็นน้ำซาวข้าวเลยนะคะ เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโต เร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีนะคะ ใบเขียวใบหนาใบใหญ่จ้า ด้วยน้ำซาวข้าวเลยนะคะ บางท่านจะเรียกว่าเป็นสูตรเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆเลยค่ะ น้ำซาวข้าวในช่วงเช้าจ้า ไม่ต้องทิ้งค่ะเพื่อนๆ เก็บไว้เลยของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาเริ่มทำด้วยกันเลยนะคะ
เตรียมหม้อมาเลยค่ะ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าวไม่เป็นไรนะคะ เราใช้น้ำสะอาดธรรมดานะคะ ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ นี่ต้นไม้ของใครไม่งามมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ ไม่ออกดอกเหมือนตอนที่หนูซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะ เราใส่สิ่งนี้นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ อันดับต่อไปใส่นมจืดลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆสะดวกยี่ห้อไหนนะจ๊ะใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เพื่อนท่านไหนปลูกผักกินใบผักสลัดนะคะ ผักหวานกรอบรสชาติดีค่ะคะน้าบ้านแม่ก้อยกรอบมากอร่อยมากค่ะ ผักสลัดก็อืมอร่อยค่ะ ไม่มีอาการขมค่ะ ด้วยนมจืดกันเลยค่ะ นี่ไม้ดอกสีสวยนะคะ สิ่งนี้กันเลยค่ะเกลือค่ะ มีโพแทสเซียมนิดๆค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งดอกกันแบบง่ายๆเนาะไม้ผลรสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะ สิ่งนี้เลยใส่ลงไปค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะนี่สูตรง่ายๆเลยค่ะเพื่อนจ๋าแล้วก็มาใส่ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเลยค่ะ เราใส่นะคะหนึ่งร้อยมลนะคะ ต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆแก้วมาเลยค่ะเพื่อนๆประมาณครึ่งแก้วใบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
ฉีดพ่นเป็นปุ๋ยทางใบได้นะคะ หรือราดรดลงดินนะคะ หรือใช้ฝักบัวรดธรรมดาได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆขาพ่นเลยจ้าเพื่อนๆนี่ ดอกออกแล้วค่ะแม่ก้อยดอกสีสวยเสมอสูตรนี้เลยนะคะเพื่อนจ๋ามีดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆเน้นอย่างนี้ค่ะ เน้นทางใบหรือจุดอื่นค่ะเพื่อนๆไม่ฉีดพ่นเน้นโดนดอกนะคะ เพื่อนจ๋านี่กรณีไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เพื่อนจ๋า ทางดินค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นอย่างนี้เลยนะคะ บนใบอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆบนใบแล้วก็ใต้ใบเพื่อนๆก็ ฉีดช้อนอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า บนใบค่ะสะระแหน่ค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ ใบเขียวใบงามมาก อันนี้อะไรคะแม่ก้อยนี่เป็นพริกหยวกค่ะเพื่อนๆโอ้โห ดอกเยอะดอกตึมกันอย่างนี้เลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยนะคะ สูตรที่อ่อนโยนค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นโดนดอกได้นะคะ นี่เคลอู้ เคลแม่ก้อยโตมากๆเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยนะคะ ต้นไหนมีอาการเหลืองๆนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนฉีดพ่นสูตรนี้เลย อ่าพริกค่ะแม่ก้อยเพิ่งเพาะค่ะเพื่อนๆจ๋านี่อะไรคะแม่ก้อยขานี่ออมชมพูค่ะเพื่อนๆนี่วินสันเล็กนะคะ นี่เล็บคุดด่างค่ะเพื่อนๆจ๋าผักกินใบแม่ก้อยก็ไม่ธรรมดาค่ะเคี้ยวเสมอหวานกรอบรสชาติดีค่ะแม่ก้อยก็มาฉีดพ่นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ทุกวันในช่วงเช้าได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลย นี่ เขียวหวานกรอบรสชาติดีค่ะเพื่อนๆทำไว้ใช้เลย เป็นบัวรดน้ำอย่างนี้นะคะเหยือกอย่างนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าตักมาเลยค่ะแก้วเช่นกันนะคะ หนึ่งร้อยมลค่ะเพื่อนๆเทใส่ไปเลยต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ อวดเพื่อนๆก่อนโอ้พริกแม่ก้อยดกมากๆเป็นพริกขี้นกนะคะเพื่อนๆจ๋าราดรสให้ชุ่มเลยนี่อันนี้แม่ก้อยเด็ดเมล็ดพริกไปกินแล้วรุ่นใหม่เตรียมติดผลขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆราดรสเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยอวดเดลี่เพื่อนๆก่อนสวยมากๆเลยเพื่อนๆค่ะนี่พืชนะคะ ใบเขียวใบใหญ่นะคะนี่นะคะลงดินด้วยค่ะ เพื่อนที่ต้องการสูตรแบบเข้มข้นนะคะ เร่งการติดดอกออกผลนะคะ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าดกกันจริงๆตั้งแต่รากยันโคนนะคะ ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะคะ ดินร่วนซุยสมบูรณ์ดีนะคะ เพื่อนจ๋าใช้สิ่งนี้เลยค่ะ นี่คืออะไรคะแม่ก้อยนี่คือน้ำหมักขี้วัวค่ะ ก็คือขี้วัวหนึ่งกิโลหรือขี้หมูได้นะคะ แล้วเราก็แช่ใส่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะเพื่อนตักมาเลย หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะสุดยอดปุ๋ยพืชงามกันทั้งสวนเลยค่ะเพื่อนเขียวดกทันใจเห็นผลกันทั้งสวนนี่เราใช้ค่ะคู่นี้กันเลยนะคะ เป็นสูตรที่เราเพิ่งทำกันไปนะคะ นี่ก็คือน้ำหมักขี้วัวค่ะเพื่อนๆนะคะแม่ก้อยผสมนะคะต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรนมง่ายๆสูตรพิเศษเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเราตักใส่ลงไปนะคะหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วต่อน้ำสิบลิตรนะคะเพื่อนๆจ๋าแก้วนี้เลย งามเร็วทันใจแก้วหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลยเพื่อพลังสูงค่ะด้วยน้ำหมักขี้วัวค่ะเพื่อนจ๋า เทใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งถึงสองลิตรนะคะ ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
แล้วก็ใช้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะมีเหยือกใช้เหยือกนะคะ มีขันใช้ขันได้เลย ครั้งนี้แม่ก้อยใช้เหยือกเลยนะคะ ไปบำรุงกุหลาบแสนรักของแม่ก้อยกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่กุหลาบของใครไม่ออกดอกนะคะ ใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆนี่กุหลาบโรยแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมนะตัดดอกนะอ่าแล้วเขาก็จะแตกดอกใหม่อย่างนี้เลย ราดรดเลยค่ะราดรดทั้งต้นได้เลยนะคะแก้อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างได้ด้วย ต้นไม้ของใครไม่ออกดอกนะจ๊ะออกดอกเยอะๆกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ กระถางค่ะราดรดลงดินเลยค่ะเพื่อนๆเหยือกใหญ่กุหลาบชอบชุ่มชื้นนะคะเพื่อนๆค่ะชื้นแต่ไม่แฉะนะ อย่าขาดน้ำนานนะคะ ขาดน้ำนานกุหลาบของเพื่อนๆไม่ออกดอกนะจ๊ะ ขอสูตรดกๆแบบง่ายๆค่ะแม่ก้อยนี่ ดกไม่เกรงใจใครกันเลยค่ะราดรดเลยค่ะมัลเบอรี่ค่ะแม่ก้อยปลูกไว้ในกระถาง โอ้ ทีเมื่อเช้าค่ะแม่ก้อยตื่นมาแต่เช้านะนี่แม่ก้อยมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้โอ้โห ได้เรียกว่าอู้ห้าหกกระถางกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ราดรดสูตรนี้เลย ตื่นมาแต่เช้ามาปลูกต้นไม้กันเลยนะคะ นี่มีความสุขทางใจอย่างมากๆเลยเพื่อนๆราดรดเลยดินดีสมบูรณ์ค่ะพืชงามยังไม่ได้แนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ นี่เป็นต้นโมกด่างค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยชำจากยอดค่ะ สวยไหมนี่ ต้นแข็งแรงมากๆเลย ยอดมาเลยแล้วก็ชำในที่ร่มเย็นนะคะเพื่อนจ๋าประมาณเดือนครึ่งนะคะเขาก็แตกใบแตกยอดสวยๆอย่างนี้เลยเป็นสาลิกาค่ะเพื่อนจ๋าเป็นสาลิกาตัวเมียนะคะเพื่อนจ๋า นี่จะเป็นใบสีทองสวยอย่างนี้เลย นี่เป็นกาล้อมเพชรค่ะปลูกเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะ ให้กับเจ้าของบ้านค่ะเพื่อนจ๋าลาดรถเลย นี่เป็นม่วงมงคลค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แม่ก้อยก็ย้ายกระถางเปลี่ยนกระถางอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสวยๆอย่างนี้เลย เปลี่ยนกระถางเช่นกันค่ะ เป็นต้นมิกกี้เมาส์ค่ะเพื่อนๆดอกอ่ะจะเหมือนมิกกี้เมาส์ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ แม่ก้อยก็ราดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆต้นไม้โตมาสักระยะหนึ่งเพื่อนๆต้องเปลี่ยนกระถางและธาตุสารอาหารให้กับเขานะคะ ต้นไม้ของเพื่อนก็จะติดดอก สวยนะคะ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงเสมอง่ายๆกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางช่วยได้ค่ะ ใส่ปุ๋ยใส่จุลินทรีย์ฮอร์โมนที่เราทำได้เองค่ะเพื่อนๆราดรดด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ราดรดเลย ราดรดตอนเช้าๆเลย เหยียบราดรดเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ทุกสามวันนะคะ หรือสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะคะเร่งเขียวกันแบบง่ายๆค่ะ พืชนะคะอวบใหญ่นะคะ แข็งแรงค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆกำลังงามเลยโอ้ทำสูตรนี้ไม่ใช่เลยค่ะเพื่อนๆเร่งการแตกดอกได้ดีมากๆพริกผลสวยน้ำหนักดีค่ะโอ้โห <laughs> ใบเขียวเข้มกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะราดรดโดนดอกได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อืมอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ทุกๆคน นี่พืชใบเขียวเข้มนะคะ แก้อาการพืชใบเหลือง ใบจุดใบด่างแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้อวดเพื่อนๆก่อนค่ะต้นมะนาวค่ะโอ้ดกๆแบบว่าดกทั้งต้นเลย นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย ดกทุกจุดทุกยอดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โห ดูดอกมะนาวซะก่อนค่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โห เนี่ย เนี่ย เป็นมะนาวบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ดกมากแม่ก้อยให้เพื่อนดู ดูมุมนี้ โอ้โหโอ้โห แล้วก็ราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรสที่ชายพุ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะชายพุ่มอยู่ตรงนี้จ้าราดรสเลย จริงๆ นี่มาปลูกผักไว้กินกันนะคะทุกคนผักเขียวใบใหญ่แข็งแรงค่ะเพื่อนๆจ๋าผักปลอดสารค่ะ มาปลูกไว้กินกันได้ค่ะ ดูที่ต้นพริกซะก่อนนะคะ พริกนะคะติดตาดอกนะคะทุกยอดทุกกิ่งทุกก้านอย่างนี้เลยเพื่อนๆราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะต้นไม้ไม่งามไม่สวยเลยค่ะแม่ก้อยทำแบบนี้กันเลยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะไปก่อนนะคะทุกคนขอให้ต้นไม้ของเพื่อนนะคะงามสวยกันทุกคนเลยนะคะไปก่อนค่ะ